ครับ ต่อไปเป็นการแถลงข่าวของผู้ฝึกสอนทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ
พี่แบนเป็นไงบ้างครับกับหนึ่งแต้ม
ครับ อย่างที่บอกว่าผมหวัง3แต้มทุกนัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการมาเล่นแต่ละนัดก็พยายามที่จะกดดันแล้วก็พยายามที่จะ เปิดเกมรุกอยู่แล้วก็ แต่ว่ามันก็ เกิดข้อผิดพลาดจังหวะที่ เสียลูก set play ในนาทีสุดท้ายซึ่งมันเกิดผลเป็นประตูมันก็เลยทำให้เกมรวนไปหน่อยแต่ว่าก็ยังพยายามที่จะเปิดเกมบุกไม่เอาคืนมาอะไรเงี้ยคือน้องๆก็ทำได้แล้วก็ มารวนอีกทีตอนโดนนำ2-1อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็กลับมาได้อีกก็ถือว่าเป็นหนึ่งแต้มที่สนุกแล้วก็ เขาเรียกอะไรสมน้ำสมเนื้อทั้งสองฝ่ายที่ได้คนละแต้มอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวก็หวังจะเอา3แต้มอยู่แล้วแต่ว่า อย่างน้อยก็วันนี้ก็เป็นเกมที่ทั้งสองทีมเล่นกันสนุกแล้วเปิดเกมรุกสู้กันอะไรเงี้ยก็ถือว่าน้องๆ fighting แล้วก็ทำได้ดีแล้วก็พยายามที่จะให้น้อง keep เรื่องของ แนวทางการเล่นแบบนี้ไว้อะไรเงี้ย
สองนัดมีแต้มเดียว
ครับก็ต้องยอมรับว่า โอเคผล ของการแข่งขันมันอาจจะดูแบบ แต้มเดียวใน2นัดแต่ว่าถ้าจะดูจาก เรื่องของแมตช์ที่แล้วที่เราแพ้โคราชมันก็เรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของตัวผู้เล่นที่เราเหลือ10คนมันทำให้ เราไม่สามารถต้านอยู่แล้วกลับมาเป็นฝ่ายแพ้ในวินาทีสุดท้ายซึ่งมันก็เลยดูภาพรวมแล้วมันดูไม่ดีอะไรเงี้ยมาแมตช์นี้มาเยือนเขาในท่าเรือซึ่งก็ไม่ใช่ทีมระดับล่างๆมันก็ทีมระดับเต็งท็อปข้างบนอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราหวังจะชนะแต่ว่าการมาได้1แต้ม ในสถานการณ์แบบนี้มันก็น่าพอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้องทำให้ดีขึ้นไปก็ต้องไปโฟกัสแมตช์หน้าที่เอา3แต้ม ในนัดต่อๆไปด้วยอะไรเงี้ย
พี่แบนครับ มันยังโชคดีที่สัปดาห์นี้กลุ่มหัวตารางมันสะดุดกันหมดเลยแต่สมุทรปราการมันก็ชนะวันนี้
ครับ ก็อย่างที่บอก
ยังหวังที่3ที่4ได้อยู่ไหม
ก็ มันยังมีแต้มอีกตั้ง15แต้มอ่ะให้เก็บแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่แรกเลยว่ามันก็ต้องมีทีมทุกทีมมันต้องรักษามาตรฐานของการเล่นในเรื่องของการเก็บ3แต้มให้ได้เพราะว่ามันมี 4-5 ทีมในระดับเดียวกันที่พยายามที่จะ ช่วงชิงในอันดับ4อันดับ3ซึ่งอันดับ3เนี่ยมันก็อาจจะไกลเกินไปแล้วมันก็มีอันดับ4อีกเนี่ยเพราะฉะนั้น4ทีม5ทีมที่มันไล่ๆกันอยู่เนี่ยมันก็พลาดกันไม่ได้แต่ว่าเราเองก็พยายามที่จะ5นัดที่เหลือเนี่ยต้องเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดก็คือโฟกัสแต่นั้นคือเอา3แต้มทุกนัดอะไรเงี้ย ยังมีโอกาสครับอะไรเงี้ย
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ